สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเอ่อครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ ไนท์ถือไม้ สามดาบ แล้วก็เป็นไพ่ สองเหรียญ King the Emperor นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Hangman ครับโอเคไพ่เปิดครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูนะครับในช่วงของ เอ่อเดือนนี้สำหรับชาวกุมกันบ้าง อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมตอนนี้นะครับดาวเอ่ออังคารเนาะก็ไม่ได้เล็งกับดาวราหูแล้วนะครับก็อาจจะโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะมีการปรับเข้าที่ได้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามอาจจะยังดูมีอิทธิพลของในเรื่องของความกดดันอยู่พอสมควรเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนมรณะนะครับเข้าสู่ตำแหน่งพินทุบาทนิดนึงการที่ดาวอังคารเป็นแปดกับลัคนาเนี่ยมันเข้ากฎพินทุบาทในลักษณะของการที่ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับที่อาจจะมีปัญหาเข้ามามีอะไรให้ต้องสะสางต้องแก้ไขปัญหาบ้างเล็งไปที่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะครับการหมุนเงินเนี่ยตรงกับไพ่ Two of Wheel เห็นไหมครับถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเงินจริงๆอ่ะความสัมพันธ์มันก็จะเกี่ยวพันกับในเรื่องการเงินได้ด้วยนะครับมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของด้านใดด้านหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะบางคนอาจจะคบกันในลักษณะของการที่มีผลประโยชน์ร่วมหรือลงทุนร่วมกับคู่ครองคนรักอย่างเงี้ยมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวพันกับในเรื่องของความกดดันความรู้สึกความเสียใจนะครับก็คือไพ่ Three of Swords เห็นไหมครับความเสียใจกับในเรื่องของครอบครัวการเสียใจในเรื่องของการเงินแบบนี้นะครับตกในภาวะของความรู้สึกลำบากใจมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะบางคนเนี่ยครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีประเด็นและปัญหาเนี่ยร้อยละประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบางคนเนี่ยอาจจะมีหรือ แปดสิบ เลยนะถ้า มีการเงินเข้ามาเกี่ยวพันกับในเรื่องการเงินเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรักด้วย อันเนี้ยมันก็เลยจะทำให้ชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมอาจจะต้องพึงระมัดระวังนิดนึง Two of Wheel ไม่ได้แปลว่าเราจะเสียเปรียบเสมอไป แต่มันแปลว่าเราอาจจะต้อง balance สมดุลนะครับในเรื่องของสภาวะการเงินเนาะ เพราะบางคนมีบัญชีร่วม บางคนมีธุรกิจร่วมในเรื่องของการเงิน part การเงิน มันก็จะมีปัญหาและมีประเด็นตรงนี้ได้บ้างนะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดี โคจรเป็นตำแหน่งปุตตะก็คือตรีโกณลัคนา เป็นตำแหน่งที่ห้า ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณได้ตำแหน่งเป็นราชเกณฑ์ แปลว่าตอนโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบอกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคุณจะได้รับลักษณะของการมีความเป็น ผู้นำในลักษณะของการควบคุมสถานการณ์สิ่งเหล่านี้ได้จากไพ่ The Emperor ด้วยนะครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่คุณกับเขายังสามารถที่จะเป็น คู่กันได้ เพียงแต่บางครั้งเราอาจจะต้องเคารพในการตัดสินใจของกันและกันมากขึ้น เพราะว่า The Emperor เนี่ยขึ้นในทางเขาแบบว่าเขาอาจจะต้องการให้เราอะเข้าใจ หรืออาจจะแบบอยากให้เรา follow ตามในสิ่งที่เขาต้องการด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ บางคนอาจจะบอกว่าหนูก็ตามใจเขามามากแล้วนะ หนูต้องยังต้องตามใจอีกไหม คือจริงๆอ่ะเราตามใจเขาได้ แต่ว่าเราต้องมี limit ด้วยว่าแบบเอออะไรควรอะไรไม่ควรหรืออะไรที่มากไปอะไรที่น้อยไป อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวราศีกุมต้องไปตัดสินใจเพิ่มเติมกันว่าโอเค จุดของเราเรายอมได้แค่ไหน หรือเราต้องการให้เขาอะใส่ใจดูแลกับเราบ้าง อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองด้วยนะครับ ไพ่ไนท์ถือไม้ คือจริงๆเขายังมี passion กับคุณอยู่ ถ้าเราพยายามแบบ ประนีประนอมกับเขาหน่อย โอเค ทุกอย่างอาจจะยังดูโอเคได้ ยังรู้สึกแบบยังมี passion มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาร่วมกันในลักษณะของความสัมพันธ์ที่โอเคได้ ดีอยู่พอสมควรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ลองเปิดใจ ลองคุยกัน ลองดูมี การวางแผนอะไรต่างๆเนี่ย เราควรที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ตอนนี้อิทธิพลของดาวคู่ของคุณเนี่ย โคจรมาเป็นออยู่ในเรือนอลินะครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย ต้องบุกบาฝ่าฟันนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะดูมีปัญหาให้ต้องปรับต้องแก้ไข ต้องวิ่งเต้นนิดนึงกับในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าในเรื่องของการที่เรากับคู่เนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแบบ คุยกันประนีประนอม หรือว่าอาจจะต้องให้เวลากันและกันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีอนาคตต่อ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าชาวกุมลัคนากุมความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ The Hangman มาสองใบ โอ้โห double เลยนะครับ ต้องระมัดระวังความอึดอัดใจถึงขั้นสุด โอเค มีไพ่ The World อ่ะไม่ใช่ ไพ่ The Fool แล้วก็หกถ้วยนะครับ The Moon อืม ใบสุดท้ายนะครับ อ๋อ The High Priestess มาด้วย เจ็ดดาบก็มา โอ้โห ชาวกุมลัคนากุมบอกเลยว่าสาเหตุเกิดจากความไม่ชัดเจนนะครับ ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยดูมีปัญหาและประเด็นค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าอะไร The High Priestess มา The High Priestess คือความรักความสัมพันธ์ที่กึ่งกึ่งกลางกลาง ความรักความสัมพันธ์ที่ดูแบบ กระอักกระอ่วนใจ มีความรู้สึกเหมือนเขากับเราอาจจะแบบเป็นคู่กัน แต่มันเป็นคู่กันในลักษณะของการที่ว่าไม่ได้เป็นคู่กันแบบคู่สร้างคู่สมนะ แต่มันเป็นคู่กันในลักษณะของการมีความรักความสัมพันธ์ของความผูกพันกัน แต่มันก็ไม่ชัดเจนนะ เจ็ดดาบนะครับ High Priestess นะ มันแปลว่าตัวคุณเองจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกอึดอัดใจ ความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ มี Hangman นะ Hangman มา double แปลว่าเจอทั้งเขาทั้งเรานะ เจอทั้งเขาทั้งเราในความกดดันครั้งนี้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรมากเกินไปนะครับ รอดูกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนก่อน ค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ดูไม่เสถียรเลย ดูเหมือนมี something wrong กับในเรื่องของความรู้สึก บางครั้งเขาอาจจะแบบ เอ่อ อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลา หรืออาจจะทำอะไรแบบลับๆล่อๆนิดนึงอ่ะ ทำให้เรามีความรู้สึกกดดันกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยมันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึก คิดมากนะครับ คิดมากนะ ถึงขั้นหวาดระแวงเลย จากไพ่ The Moon แล้วก็เสียใจกับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ แต่ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้จากไพ่ใบนี้คือ The Fool The Fool คืออิสระคือ Freedom คืออย่าไปยึดติดมากจนเกินไป ถ้าคุณนะครับมี ความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใกล้ในลักษณะของการที่แบบไพ่ออกมาแล้วเนี่ย แสดงว่าตัวคุณเองเนี่ย กำลังตกอยู่ในภาวะของความรักที่มันดูไม่เสถียร แล้วก็ความรักที่อาจจะดูยังไม่ชัดเจน ให้เราพยายามปล่อยวางความรู้สึกของตัวเอง พยายามรักตัวเอง ฮีลลิ่งตัวเองก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ ไพ่หกถ้วยยังพอที่จะมีสิ่งที่ดีตรงที่เขาอาจจะยังเข้าหาเราได้ หรืออาจจะยังปฏิบัติกับเราไปในทางที่ดี หรือเขาคนนั้นอาจจะยังมีโอกาสของการกลับมาได้ ถ้าตัวคุณกับเขาอาจจะดูเงียบๆห่างๆไป หรือมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมสังเกตดูว่าเขาจะเลือกเราเนี่ยมีแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกประมาณสัก เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะไม่ได้เลือกเรานะ อืม มันก็อาจจะต้องไปดูใน ไส้ชะตาพื้นดวงแต่ละคนเนาะมันอาจจะดูไม่เหมือนกันแต่โดยเท่าที่ดูเนี่ยยังพอมีความหวังถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการกลับมาของเขาคนนั้นถ้าเกิดใครยังรออยู่แต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่อยากรอก็ไม่เป็นไรคุณก็ละทิ้งแล้วคุณก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์แล้วไปหาคนที่ดีกับคุณได้อย่างดีกว่านะครับดังนั้นไพ่บอกว่าปล่อยวางความรู้สึกอย่าเพิ่งคาดหวังกับความสัมพันธ์ถ้าเขาดีหรือเขาโอเคหรือเขากลับมาค่อยว่ากันแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาอันเนี้ยมีสัญญาณไว้เลยรู้ไว้เลยว่าน่าจะไม่ไม่ไปต่อแล้วแต่ถ้าเกิดเขายังกลับมาแสดงว่ายังมีโอกาสของการไปต่อได้อยู่ยังมีโอกาสของการคุยกันได้นะครับหรือประนีประนอมกันได้อะไรที่เสียใจอะไรที่มีปัญหาเนี่ยเราควรละทิ้งมันไปซะเริ่มต้นใหม่นะครับ ความรักความสัมพันธ์ต้องประคองไปนิดหนึ่งแต่เขายังมี passion กับคุณโดยเฉพาะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับส่วนราศีธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำอันเนี้ยน้อยแต่ราศีธาตุไฟเนี่ยมาเด่นนะที่เขาจะมีในลักษณะของการมีความรู้สึกมี passion มีแรงดึงดูดกับตัวคุณค่อนข้างเยอะนะครับเขาอาจจะยังรู้สึกดีรู้สึกรักคุณแต่ก็ต้องให้เกียรติในลักษณะของการตัดสินใจร่วมกันเพราะบางครั้งเขาก็อาจจะมีอีโก้อยู่นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนแบบเออเขาอาจจะผิดจริงเขาอาจจะมี something wrong แต่เขาก็พยายามที่จะปรับหรือเคลียร์ได้แต่ถ้าเกิดเราให้เวลากับเขาสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะก็โอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับขอบคุณครับ